ก็คืออันเนี้ยผมจำได้เลยแบบว่าไม่อันไม่อันแรกเนี่ยหรือว่าอันเนี้ยก็คือเหมือนว่าแบบไอ้ Starry Night ซื้อไป แต่ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวเนี่ยหนึ่งพันแปดร้อย อี ท อ่ะ แต่ว่าผมพอ
อ๋อ
พอเข้ามาในกระเป๋าก็คือแบบ มันมันจ้างเยอะครับ ถ้าถ้าเลื่อนหาดูก็น่าน่าจะไม่เจอเพราะว่าแบบไอ้ พอเหมือนกระเป๋าที่แบบว่ามันแบบมันซื้อ
อืม
เอ็น เอฟ ที แพงไปไกลแล้วคนมันชอบส่งพวกแบบ เอ็น เอฟ ที ขยะขยะมาให้
อืม
เอ่อผมลองดูแบบว่า recently received ดีกว่า เอ้ยเพิ่งรับล่าสุดไม่ได้ เอ้ยอันนี้ผิดอัน แต่ว่านั่นแหละคือเหมือนว่าคือคือเออมันเพิ่งได้แล้วผมกดผิด
Recently <clears throat>
แต่คือมันไม่ได้มีแค่อันเนี้ยมันมีอันอื่นอีกเพียบเลยอ่ะ อ่ะผมเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าครั้งหน้านึกขึ้นยังไม่ลืมเดี๋ยวเอามาให้ดูครับ คือมันมีเยอะมากๆอ่ะแบบซื้อเป็นร้อยเป็นพัน อี ท มาก แล้ว อี ท ตอนนั้นก็คือแบบ โหดมากอ่ะ
สี่พัน เหรอ
ก็เป็นว่าแบบ
<chuckles>
ใช่แล้วเหมือนว่าตอนนี้คือแบบเนี้ยอย่าง Ringer อย่างเงี้ยดูฟลอร์ยี่เท่าไหร่อ่ะห้าเก้าอย่างเงี้ยซื้อไป น่าจะพันแปดมั้ง
อื้อฮือ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะมีพวกพวกฟิเดน
ไม่รู้
Fidenza อีกอะไรเงี้ยพวก generative art ทั้งหลายอ่ะ น่าจะซื้อไปด้วยเหมือนกัน ก็น่าจะโดนโดนเป็นหนักอะครับ หนักเลยอะ ใช่
อืม อื
โอเค เดี๋ยวมาเข้าเรื่องวันนี้ดีกว่า
ม
เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ้าผมไม่ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดให้ดูครับของพอร์ตของ
ได้ครับได้
Starry Night ถ้าเขาไม่ได้ liquidate เป็นอย่างอื่นแล้วแล้วแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้มาพูดถึง เอ็น เอฟ ที Aggregator ครับ ที่มีโอกาสลุ้น Airdrop แล้วกัน ก็คือมีสองแพลตฟอร์ม ก็คือเหมือนว่ามี gem dot xyz กับ genie dot xyz เอาจริงถ้าอธิบายเร็วๆเลยก็คือเหมือนว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่แบบมันจะไปรวมราคา ของ เอ็น เอฟ ที กับอะไรก็ตาม ไม่ใช่อะไรก็ตามดิ เอ็น เอฟ ที บน Ethereum Chain อย่างเช่นแบบ
ทั้งหมด
ใช่
ทุกแพลตฟอร์ม
ใช่ มันคือเหมือนว่ามันอาจจะมีแพลตฟอร์มย่อยๆบ้าง แต่มันจะเอาไปเอาเอาตัวหลักแล้วเหมือนว่ามีคนใช้เยอะมาอะไรเงี้ย จะมี จะมีสามแพลตฟอร์มที่มันไป fetch ราคามา มีมี OpenSea มี LooksRare แล้วก็มี เอ็กซ์ ทู วาย ทู ผมไม่แน่ใจว่า X X สอง วาย สอง อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่า X square Y square หรือเปล่า ถ้าใครรู้แก้แก้ให้ผมได้นะครับ พิมพ์มาได้
อืม
แต่ว่านั่นแหละมันคือเหมือนว่าเป็นแพลตฟอร์ม
ก็อารมณ์
อืมอืมว่า
อ๋อ ก็อารมณ์เหมือนแบบ one inch ของ one inch ของโลก เอ็น เอฟทีป่ะ
ใช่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 ไป fetch มาให้ แต่ว่าทีเนี้ยก็คือเหมือนเราไปรวมราคามาให้ใช่ไหมทั้ง Gem และ Genie คือทำเหมือนกันเลย แล้วเอาจริงๆอ่ะเหมือนว่าเอ่อ Gem มัน Gem อ่ะพอเหมือนว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะครับถ้าเกิดไปดูแบบไอ แพลตฟอร์มที่เหมือนว่ามีคนแบบใช้แก๊สเยอะใช่ไหมก็จะเจอว่าแบบว่า Gem มันเป็นแบบ ได้เป็นแพลตฟอร์มอันดับสามมั้งที่เหมือนว่าแบบเนี่ย ที่เหมือนว่าแบบเอ่อเหมือนว่า fee มันแบบเกิดขึ้นเยอะที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งมันหมายความว่าแบบมีเอ่อมีคนใช้
อืม
Gem เยอะค่อนข้างมากอะไรเงี้ยที่หนึ่งเป็น OpenSea Gem มันก็เลยโดน OpenSea ซื้อไป ซึ่งผมว่ามันก็ make sense เพราะว่า volume มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเหมือนว่าแบบ มันมันสร้างความยังไงอะสะดวกให้กับผู้ใช้มากขึ้นต้องบอกว่า ถ้าคนที่ใช้ OpenSea ประจำจะเจอปัญหาหรือว่ามันเจ๊งบ่อย แล้วมันช้า แล้วแบบมันปัญหามันเยอะอะแบบดู เอ็น เอฟ ที บางทีก็ดูยากอะไรเงี้ยเปรียบเทียบเรื่องแบบว่า rarity ก็ดูยากอะไรเงี้ยแต่อย่าง Gem อย่างเงี้ย สมมติว่าเราแบบอ่ะเราอยากดู land ของ Ape ใช่ไหมแล้วก็เข้ามาดูใช่ไหมมันก็จะมีแบบ คือมันก็จะไป fetch ราคามาจากหลายๆที่มาให้ แล้วเอาจริงเอโหลดช้าฮะแล้วก็เอาจริงแค่นั้นยังไม่พอมันคือแบบมันคือแบบมันจะมีแบบบอก ranking ด้วยว่าเฮ้ยไอ เอ็น เอฟ ที ตัวเนี้ยมัน ranking ที่เท่าไหร่อย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหมมีหมายเลขอยู่ก็เป็นเป็นตัว bottom ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยถ้าแบบเลื่อนลงมามันก็จะเจออันดับอีกอ่ะอย่างเช่นตัวเนี้ยเป็น top ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นเอ่อถ้าเกิดเราเปิดดูอย่างเงี้ยมัน OpenSea เราก็จะไม่เจอไงว่าแบบเออ rarity มันควรจะเป็นยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ยวัดยังไง แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Gem อ่ะอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบข้อมูลตรงนี้มาให้เรื่อง ranking เนี่ยแล้วก็จะบอกเลยว่า land แต่ละอันเนี่ยมันอยู่ market ไหนบ้างอย่างเช่นอ่ะอันนี้อยู่บน OpenSea อันนี้อยู่บน เอ็กซ์ ทู วาย ทู อะไรเงี้ยแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่เอ่อไม่ได้มีแค่ ไม่ได้มีแค่ฟังก์ชันแค่เนี้ยมันมีพวกแบบอ่า activity อื่นๆอีกอย่างเช่นแบบว่าเออ event ก็คือเหมือนว่าแบบมีคน list อ่าไปอะไรบ้างอะไรอย่างเช่นแบบ อันนี้ก็คือมีมีคน list เพิ่ง list ไปอะไรเงี้ยในราคาแบบ สามจุดศูนย์หกแปด ตัวนี้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เหมือนว่าเป็นสิ่งที่แบบว่ามันแบบ on top มาให้ collection อีกอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเราจะกดดู detail ตรงนี้ไปเลยก็ได้ ซึ่งมันก็เร็วเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแบบแล้วมันก็สะดวกกว่าด้วยผมว่าอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คนใช้ เอ็น เอฟ ที อ่า Aggregator แล้วกัน เนี่ยผมพูดถึง Gem แล้ว แต่ว่าเอาจริงอ่ะถ้าเกิดเอา Genie มาดูเนี่ยก็จริงมันก็จะคล้ายๆกันเลยครับ เพราะว่าแบบมันก็มันทำหน้าที่คล้ายๆกันเลยอะไรเงี้ย ผมว่าสุดท้ายแล้วเหมือนว่าสิ่งที่มันทำให้แบบว่าตัดสินว่าใครแบบ ว่าคนจะไปใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่จะเป็นที่เหมือนว่าแบบตัวฟังก์ชันของของเอ่อของแพลตฟอร์มนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย คืออย่างแบบของ Gem เขาก็มีแบบฟังก์ชัน sweep ใช่ไหม Genie ก็มีนะครับ sweep ก็คือเหมือนว่าแบบสมมติว่าเราอยากเหมา เอ็น เอฟ ที ตรงฟลอร์อะไรเงี้ย ถ้าเกิดแบบมัน OpenSea เราก็ต้องซื้อรายตัวถูกไหม แต่ว่าอันนี้แบบเรามากดแบบ sweep mode เนี่ยเราก็เลือกได้เลยว่าเนี่ยจะเอากี่ตัวอย่างเงี้ยเนี่ยสมมติผมเลื่อนมาตรงนี้เป็นสี่ตัวใช่ไหมผมเลื่อนไปอีกก็จะเอาเท่าไหร่ก็ได้ก็คือตามที่ต้องการอะซึ่งแบบว่าตรงนี้มันแบบมันมันสะดวกกับผู้ใช้มากๆแล้วพอแบบสะดวกงี้
สะดวกกับนัก ราคา
ใช่ผู้ใช้คือนักเก็งราคาก็ได้ คนซื้อเก็บก็ได้มันมันใช้ได้หมดแล้ว
อืม
แล้วแพลตฟอร์มมันยังมาช่วย
อืม
optimize ค่าแก๊สให้อีกว่าแบบเออยิ่งซื้อ เอ็น เอฟ ที เยอะยิ่งได้แก๊สถูกอะไรเงี้ยเอาจริงๆคือคือคือก็ไม่ใช่แค่
โอ้โฮ
Gem นะครับเอาจริงๆ Genie ก็ด้วยเหมือนกัน
Genie ทำได้
แต่ใช่ Genie ก็ทำได้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนว่าคนใช้ Gem มากกว่า ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าฟังก์ชันมันก็คล้ายๆกัน แต่ก็นั่นแหละอาจจะซื้ออาจจะเพราะว่ามันซื้อไปโดย OpenSea มั้ง แต่ก็ user มาเยอะอยู่แล้ว ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ทั้งที่เหมือน Genie ก็มาก่อนด้วย ผมไม่แน่ใจ Gem อาจจะเขียนง่ายกว่ามั้งครับ
อือๆ
ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ แต่เอาเป็นว่า แต่แต่พอเหมือนว่ามาดูสิ่งที่น่าสนใจครับ ถ้าเกิดไปดูแบบ transaction ของมันใช่ไหม อย่างนั้นผมดู transaction ของ Gem ใช่ป่ะ คือมันจะเจอสิ่งที่น่าตกใจก็คือแบบ เมื่อเงินแบบรายได้มันเข้าแพลตฟอร์มใช่ไหมคือว่ามีคนซื้ออ่ะสมมติผมซื้อ เอ็น เอฟ ที ผ่าน Gem ใช่ป่ะ Gem เขาจะเอาเงินตรงเนี้ยไปให้แพลตฟอร์มที่เหมือนว่าเอ่อ collector ซื้อไป อย่างเช่นแบบ เอ็กซ์ ทู วาย ทู ซื้อไปใช่ไหมเขาก็โอนเงินให้ เอ็กซ์ ทู วาย ทู แล้ว เอ็กซ์ ทู วาย ทู ก็จะแบ่งเป็นแบบเอ่อ exchange fee หรือว่าเอาเงินไปให้เข้ากับเอ่อคนขาย แต่ประเด็นก็คือเหมือนว่า Gem ไม่ได้อะไรเลย ถ้ามาดูของ
อืม
Genie ก็คือแบบการเนี้ยก็คือเหมือนว่าขายใช่ไหมครับ ก็คือ Genie ส่งไป contract หนึ่งแล้ว contract อันนั้นอะในราคา exactly เลยนะครับ ก็คือนั่นแหละ ส่งไป OpenSea ส่งไปนั่นส่งไปนู่นส่งไปนี่อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่มีอะไรที่มันจะกลับมาเข้า เข้าโปรเจกต์ มันเลยหมายความว่าแบบแพลตฟอร์มมันไม่ได้เก็บเก็บค่า fee แล้วคำถามมันก็คือแบบถ้าอย่าง OpenSea ซื้อไปเอ่อ OpenSea ซื้อ Gem ไป Uniswap ซื้อ Genie ไป เขาสามารถคาดหวังอะไรจากตรงนี้ได้บ้าง เพราะว่าหนึ่งคือเขาอาจจะคาดหวังแบบอ่า user แหละ ให้มาใช้แพลตฟอร์ม แต่ผมว่าแบบสุดท้ายแล้วโปรเจกต์พวกนี้ยังไงครับ ผมว่ามันก็ต้อง make profit หน่อย ไม่งั้นมันก็แบบ มันคือการลงทุนนะ ผมว่าแบบเรา acquire business มันก็ต้องคาดหวัง return เนาะ ซึ่งผมคิดว่าไอ้ return ตรงเนี้ยที่เขาจะมาสร้างให้กับโปรเจกต์มันน่าจะเป็นการ airdrop เหรียญ เพราะว่าถ้าเกิดไอ้ไม่ไม่ Gem ไม่ไม่ Gem ก็ Genie อ่ะเก็บ fee ใช่ไหม ผมว่ามันคือผมว่ามันจะหมายความว่ามันจะมีมันมันจะเกิดแบบ fee war ก็คือมันจะตัดหน้ารถกันไปตัดหน้ารถกันมา ก็เลยคิดว่าสุดท้ายแล้ววิธีที่เหมือนว่าน่าจะ work ก็น่าจะเป็นการออกเหรียญแล้วก็คือมอบ incentive นั้นให้กับคนที่ถือเหรียญไปอีก ซึ่งแบบมันน่าจะแข่งต่อไปอีก
อืม
แต่ผมว่าสำหรับมุม user อะเราค่อนข้างคาดหวังได้ว่ามันน่าจะมีเหรียญ
อืม
เพราะฉะนั้นแบบก็เลยแบบว่าถ้าเกิดจะซื้อ เอ็น เอฟ ที อะครับ คิดว่า
เป็นผลอันนี้เอา
ถ้าซื้อ เอ็น เอฟที บน อี ที เอช มาใช้ใน Gem หรือว่าไม่ใช้บน Genie แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเหมือนเดิมก็คือเช็ค contract ดีๆครับ cross check กับ OpenSea ได้ก็จะดี หรือว่า cross check แบบพวกตัว floor ก็ได้ว่าแบบเออตัว floor มันมันเหมือนกันไหม เช่นแบบว่ามันมีตัว floor ที่ถูกสุดที่ OpenSea อ่ะสาม อี ที เอช อย่างเงี้ย แต่พอเหมือนว่าเข้ามาดูใน Gem มันแบบมันเป็นห้าอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันดูไม่ make sense อะไรเงี้ย ก็แนะนำว่า cross check พวก contract ดีๆ แต่ถ้าเกิดมี เอ็น เอฟ ที ที่จะซื้อบน Ether มาใช้ไม่ Gem ก็ Genie ครับ เพราะว่าเนี่ยลุ้นลุ้น airdrop ตรงนี้ดีกว่า ผมว่ายังไงแบบมันก็ออกมาน่าจะออกมาตัดลูกค้ากันอะคือออกมาเอาลูกค้ากันมากกว่า ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม เอาจริงๆ
เนี่ยครับเดี๋ยวอืมอืม
อืม เอาจริง ๆ ใช้บน Gem กับ Genie ถูกกว่าไหมนะ เห็นเมื่อกี้กันบอกว่ามัน optimize ค่าแก๊สด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่มันมันมันนิดมากๆอ่ะ นิดแบบนี้
เยกเว้น
นิดแบบว่ายู
แต่หน้าเว็บเร็ว
แบบแบบใช่แบบว่าซื้อ เอ็น เอฟ ที แบบว่าเป็นแบบเป็นพันเป็นหมื่นดอลอย่างเงี้ยประหยัดไปสิบดอลอย่างเงี้ย
โอเค ก็เรียกว่าประหยัดแล้วกัน
ก็ได้ก็ได้
มันประหยัด
ก็สามหก
ยกเว้น
เวลาไง
ร้อยบาท
รูดทีเดียวเลย
อืม
แต่ Swift เปล่า ยกเว้นแต่ ย ย ยกเว้นแต่ Swift เปล่า เพราะว่าถ้า Swift มันก็ซื้อใน ใน transaction เดียวเลยเปล่า?
ไม่ไม่ไม่มันมันมันแพงมันแพงอยู่ดี ก็เหมือนแบบเออจริงแบบว่าเคยลองแบบเปิดดูอ่ะมันมันมันพอมันมันพอๆกับแบบว่ากดซื้อด้วย OpenSea สองครั้งอ่ะ
อ๋อ
ค่าแก๊สนะพอๆกันแต่อันเนี้ยถูกกว่านิดนึงอ่ะถูกกว่านิดนึงแต่มันสะดวกกว่าแหละอันนี้พูดจริงสะดวกกว่าก็ถูกกว่านิดนึงอ่ะก็เอาไปเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องกดซื้อรายตัวไง
อืม
อือ ๆ ๆ
ใช่สมมติเราซื้อตัวนี้เราอยากซื้ออีกตัวหนึ่งแต่มันมีคนหนึ่งตัดหน้าไปซื้อนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ใช้ Gem อะไรเงี้ย sweep ง่ายกว่าหรือว่า Genie ก็ได้
อือ ๆ ๆ
ใช่แต่ก็นั่นแหละคิดว่าน่าจะสงคราม Aggregator นี่น่าจะเพิ่งแบบเริ่มต้นน่าจะยังไม่จบ
อืม
เออ อันเนี้ยสงสัยมานานแล้ว ทำไม LooksRare อะเก็บ fee น้อยกว่าเปล่า แต่ยังสู้ OpenSea ไม่ได้อีกเหรอ? แล้วมันแจก incentive เยอะมากเลย
สู้ไม่ได้เพราะว่า user user มันไม่ยอมไปอ่ะ
เมื่อเขาไม่มีคนไป list ใน LooksRare แค่นั้น
ก็ด้วยแล้วเหมือนว่าคนก็แบบเหมือนว่าแบบมันน่าจะเหมือนว่าเคยใช้มานานแล้วมันก็เลยแบบใช้ต่อไปอะไรเงี้ย
อ๋อสองจุดห้า
อืม
กับ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมที่ต่าง
ใช่แต่
อุ๊ย แต่ได้เหรียญอีกอืม
มีมีพออีกแพลตฟอร์มหนึ่งโคตรกวนเลย
ฮะ
เอ็กซ์ ทู วาย ทู มันไม่เอาค่า royalty fee ไปแจกให้กับโปรเจกต์
เออมัน มันแจกให้คน list เหรอ?
มาแจกให้คน list ถ้ามาดู transaction เมื่อกี้ที่ผมแบบพูดว่าโอเคเนี่ยคนซื้อเข้า Gem ใช่ไหมแล้ว Gem โอนให้กับเอ็กซ์
อืม
ทู วาย ทู แต่เห็นว่ามันมีสอง transaction อ่ะมันขาดไปอันนึงซึ่งก็คือแบบ project royalty แม่งไม่โอนไปให้
อ้าว อ้าว
ใช่คือคือผมก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าเขาทำได้ยังไงเพราะผมคิดว่าปกติแบบ
มันเป็นบักเหรอหรือว่าเป็นไร?
ไม่ปกติมันน่าจะตั้งในโค้ดได้อยู่แล้วอะครับว่าเวลาทุกๆเกิดเอ่อรายได้ยอดขายเปอร์เซ็นต์เท่านี้ที่ถูกตั้งไปแล้วอะจะโอนมาให้บัญชีนี้อัตโนมัติแต่
เออ
<laughs> ผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกรณีของ เอ็กซ์ ทู วาย ทู เพราะว่าถ้าดู transaction อะเห็นเลยว่าแบบเออมันไม่มีไปเข้า Project Royalty เลยมันไปเข้าแพลตฟอร์มกลับไปเข้าคนขายแล้วเอาโปรเจกต์ไม่ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
คือเราก็เลยจะเห็นว่าว่า เอ็น เอฟ ที ที่ส่วนมากครับอยู่ที่ floor เนี่ยส่วนมากจะเป็นมาจาก เอ็กซ์ ทู วาย ทู เพราะว่ามันไม่มีค่าไอ้เนี่ยแหละไอ้ royalty fee เหมือนว่าคน list
อ๋อ
มันได้เต็มๆใช่
อ๋อ
อืม
เออว่ะ
อืม
อืม อือๆ
เป็น dilemma ให้โปรเจกต์เลยนะว่าแบบจะเอายังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วโปรเจกต์เรเวนเอ่อยังไงดีล่ะรายได้มันไม่ได้มีแค่แบบขายรอบแรกใช่ไหมครับปกติผมว่าโปรเจกต์จะคาดหวังรายจ่ายเออรายได้จากการขายครั้งที่สอง สาม สี่ขึ้นไปแต่พอเมื่อแบบว่ามันไม่สามารถแบบ generate ได้แล้วสมมติคนใช้ เอ็กซ์ ทู วาย ทู เยอะอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะน่ากลัวเหมือนกันในมุมของโปรเจกต์แต่ถ้าในมุมของ user อย่างเราก็ไม่ต้องแคร์หรอกครับที่ไหนถูกก็ซื้อที่นั่น
ใช่
แต่ว่าแต่ว่าก็ระวังนิดนึงครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าโปรเจกต์บางอันโอเคแบบเราเห็นบนแบบ เอ็กซ์ ทู วาย ทู มันมันอาจจะถูกนะอะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีแบบมันก็มีแบบว่าเป็น เอ็น เอฟ ที ที่โดนขโมยมาแล้วถูกมา list ด้วยอะไรเงี้ย
เอออันนี้ต้องระวังนะ
อย่างเช่นแบบ ของ Genie อย่างเงี้ยมันจะมีแบบว่าไอ้เครื่องหมายตกใจอยู่ใช่ไหมว่าเฮ้ยไอ้ตัวนี้มันแบบเหมือนโดน report มาว่าโดนขโมยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมี suspicious activity ก็คือแบบมีการกระทำที่น่าสงสัยละกันอะไรเงี้ยใช่บนของของ
อืม
Genie จะขึ้นมาอย่างนี้เลย แต่ว่าของของ Gem ก็น่าจะมีเดี๋ยวผมลองกดดูถ้าของ Otherside มีเยอะเกินน่าน่าจะไม่ขึ้นมาเดี๋ยวผมขอออกไปกด collection อื่นเอาอะไรดีอสุกิแล้วกัน มันมันคลิกง่ายสุดแล้ว
อืม
เนี่ยเอ่อน่าจะนะโอเคมีไหมเนี่ยเห็นไหมพอเหมือนว่าคลิกคลิกตรงเนี้ยครับมันก็จะมีเตือนเหมือนกับบน Genie ว่าแบบเออมันมีแบบ report จาก OpenSea นะ ซึ่ง report บน OpenSea อย่างนี้หมายความว่าอะไรมันไม่สามารถมันหมายความว่าไม่สามารถขาย เอ็น เอฟ ที นี้บน OpenSea ได้
เออสีแล้ว
ไม่สามารถซื้อหรือขาย เอ็น เอฟ ที นี้บน OpenSea ได้ แต่ว่า LooksRare กับ เอ็กซ์ ทู วาย ทู เขาเอ่อไม่ได้แคร์ตรงนี้ครับ ก็คือจะไม่เห็น เห็นแค่แบบเวลาแบบเอ่อมี suspicious activity ก็คือผมว่าจะซื้อขายบน บน OpenSea ไม่ได้แค่นั้นเองครับ
อืม
เอาจริงผมเตือนเรื่องนี้ด้วยนิดนึงละกันว่าเรื่อง suspicious อ่า suspicious activity ก็คือว่าบางทีอ่ะบาง activity เนี่ยมันเหมือนว่ามันขโมยมาแล้วใช่ไหมสมมุติว่าเฮ้ยเราเรากำลังรอซื้อที่ floor เราเราเราแบบ refresh รอเลยใช่ไหมแล้วเหมือนว่ามีคนไปขโมย เอ็น เอฟ ที มาเราตั้งขายเร็วๆเลยบางทีแบบ report ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นแล้วเราซื้อไปอ่ะบางทีมันก็ไปโผล่ทีหลังได้เหมือนกันแล้วทำให้เราซวยว่าเออเหมือนแบบเรามาซื้อของโจรนะที่แบบตอนแรกเราก็ไม่รู้อะไรเลยเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับยังไงก็ระวังด้วย
อ๋อ
อืม ก็ต้องไปตามว่ามัน
แต่ก็นั่นแหละ
มันมี เอ่อ Twitter ไหนที่แบบเร็ว ๆ แล้วก็ตาม สามารถตามได้มั่งว่าแบบเหมือนอันนี้ถูกขโมยมานะ เหมือนแบบอะไรอะ
เอาเอาเอา
<unintelligible>
N เอาเอาชื่อ เอ็น เอฟ ที อย่างเงี้ยกับกับตัวเอ่อเนี่ย Token ไอ ดี อย่างเงี้ยไป search ใน
อืม
Twitter ดูว่ามีคนพูด mention ถึงหรือเปล่า
อืมอืม
ถ้ามีคนพูด mention ว่าแบบ เอ็น เอฟ ที ฉันโดนขโมยอะไรเงี้ยก็ระวังไว้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมว่าแบบในมุมของ
อือ ๆ
incentive ที่จะได้จากโปรเจกต์อ่ะผมว่ามันเขาเขาคงแบ่งไม่ได้อยู่แล้วว่าอ่ะ incentive จะให้กับตัวที่แบบไม่โดนขโมยเท่านั้นอะไรเงี้ยถ้างั้นคนที่ซื้อไว้ก็เสียผลประโยชน์คือผมว่าสำหรับผลประโยชน์ที่แบบโปรเจกต์จะจะสร้างให้อ่ะยังไงมันก็มีอยู่แล้วเหมือนเดิมเหมือนกับตัวอื่นแต่ในมุมของแบบเนี่ยแหละเหมือนว่าเป็นแบบมันเหมือนเป็นแบบเอ่อตาบาปอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมันติด เอ็น เอฟ ที เราบน OpenSea อะไรเงี้ยครับถ้าแคร์ถ้าแคร์ก็ก็ลองไป search ดูก่อนก่อนที่จะซื้อแล้วก็เหมือนว่าค่อยเออหาตัวถัดไปว่ามันมีไหมอะไรเงี้ยอ่ะอย่างตัวนี้ไม่เอามีอีกแม่งอ่ะตัวนี้ล่ะ
อา
อันนี้มีอีกโอเค
โอ๊ย มันมีเต็มเลยอะ <chuckles>
ก็เนี่ยแหละถูกไหมมันมันจะไปแบบพวกนี้หมดเลยยังอีกยังอีกเอาข้ามมา OpenSea เลยแล้วกัน ไม่ข้ามดิเอาเอาสองตัวก่อนอย่ามีเลยว่าละเออ ไม่มี ไม่มีแล้วเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่ชัวร์เนี่ย ก็คือเหมือนว่าเอาก๊อปไอเนี้ย หรือว่าจำก็ได้แล้วก็ไปพิมพ์ใน OpenSea เอ้ยไปพิมพ์ใน Twitter แล้วก็ดูว่าเออมันมี owner มาพูดบ่นหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับ ก็มีทั้งคนที่แบบว่าขโมยมาขาย แล้วก็คนปกติมาขายอะไรเงี้ย ถ้าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มายก็ซื้อได้ครับไม่มีปัญหาแต่ถ้ามายก็คือแบบไป search อย่างนั้นละกันใช่ครับ
อืม
เพื่อเดี๋ยวมาโดนย้อนหลังก็ซื้อขายบน OpenSea ไม่ได้ประมาณนั้นครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดซื้ออยากจะซื้อ
โอเค
เอ็น เอฟ ที บน Ether อย่าลืมมาใช้อ่า เอ็น เอฟ ที Aggregator นะครับลุ้น AirDrop แล้วก็
อืม
เอ่อเช็ค cross check contract กับพวกใน OpenSea อะไรอย่างนี้ได้ดี เพราะว่าบางทีแบบก็อาจจะเจอ collection ปลอมระวังด้วยครับ แต่ถ้าแน่ๆก็คือมันจะมีเครื่องหมายถูกเนี่ยสีฟ้านี่ก็แต่ถ้ามาอะไรไม่มีก็ cross check ครับระวังด้วยช่วงนี้คนโดน ไม่ใช่ช่วงนี้คนโดนแบบคนแบบโดน scam ตลอดแล้วยังไงก็ระวังด้วยครับ ประมาณนี้ เอ็น เอฟ ที
อืม โอเคครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวไล่คอมเมนต์นิดนึงเนาะ ครับ โอเค พี่มั่วบอกมานะครับว่า เอ่อ เจมไลน์หน้า เอ็น เอฟ ที ใช่ไหมครับ อยู่บน chain อี ราคาแก๊สแพงนะครับ
ใช่ครับมันจะรวมราคาครับ
จริง
แบบว่าตัวถูกสุดอะไรเงี้ยให้ใช่ แล้วก็คือเราจะไม่ต้องไปเช็คแบบเปิดสามแท็บพร้อมกันอะไรเงี้ย อันนี้เปิดแบบมันรวมให้เลยใช่
อืม
อืม
แล้วก็อีกอีกหินหนึ่งก็คือเหมือนว่าแบบพวกอ่าใช้ตัวนี้แก๊สถูก
แต่ช่วงนี้แก๊สถูกลงแล้วนะ
นี่ถือว่าถูกแหละ
ลงแต่หินนิดนึงก็คือ ก็คือว่าตอนที่ผมบอกใช้จากประสบการณ์ก็คือคิดว่า Gem เร็วกว่า OpenSea พวกการ fetch ราคาอย่างเงี้ย บางทีแบบมีคน list เอ็น เอฟ ที บน OpenSea ใช่ไหม แต่มันขึ้นที่ Gem ก่อนอีกอะไรเงี้ย
<chuckles> เออยู
อืม
ไอ ดีกว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ
ใช่ ยู ไอ มัน clean กว่า มันมันรู้สึกมันใช้ได้เร็วกว่ารู้สึกว่าเอ็น
เร็ว
เอฟ ที แบบไอ้ OpenSea มันจะหนักหนักเครื่องหน่อยอะไร
อืม อืม อืมอืม
ตอนนี้ตอนนี้แก๊สเท่าไหร่ดู
ไม่สูงมากปะ Gas Station
โอ้โห
ไม่ถึงสิบดอลหรอก
ก็โอเคนะ แต่
อืม
ไม่ถึงสิบดอลพี่พี่แต่ว่าถ้าเกิดพูดเป็นเงินไทยแล้วเราจ่ายค่าธุรกรรมครั้งละสองร้อยนี่แม่งก็แบบดูไม่ make sense เลย
มันติดไงมันติด มันติดเมื่อก่อนเป็นพัน <chuckles> โอ๊ย ร้อยเดียวเอง <chuckles>
ร้อยเอง
ถูก ถูกแล้วนะครับ
แต่ว่าในช่วงแบบไอ้ไอ้ Otherside mint นะไอ้ Land Ape อะนั่นก็สองอีทมั้ง
ตาย
พี่
หรือหนึ่งกว่าก็ไม่รู้
อันนั้น all time high เลยปะ เจ็ด เจ็ดพันกว่าๆ
อะไรนะ
ตอนนั้น all time high เลยปะ เจ็ดพันกว่าๆ กว่าๆปะ
ใช่ก็สอง อีทมั้งไม่ก็แบบ <laughs> อะไรเงี้ย
ใช่ครับ แพงมาก
สุดจัดอันนั้น
สุดมาก สุลต่าน
<chuckles>
โอเคครับ มาต่อเนาะ ก็ เอ่อ พี่โม่นะครับ บอกว่าไปล่า ไปล่า AirDrop ฝั่ง Cosmos ง่ายกว่า พอได้ค่ามาม่า
เออ
ช่วงนี้นะครับ
เห็น Drama Cosmos อยู่ครับ
โอเค
<chuckles> มันเป็นเห็น
มีมีอะไรก็
มีฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีรายได้เนาะ อีกฝั่งก็บอกมันก็เป็น Tech ที่ดีมีอนาคต อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็จริงแหละ เห็นด้วยทั้ง สอง ฝ่ายเลยครับ ไม่มีรายได้ แต่ก็เป็น Tech ที่ดี <chuckles>
อืมแต่ว่าอืมก็รอดูแหละเนาะว่าว่าจะเป็นยังไงต่อ
เพราะมันพยายามหาวิธีหารายได้อยู่อะเนาะ มี Leasing มีอะไรของเขาอะครับ ก็รอดูกันไป
อืม ครับโอเค
อืม
ต่อไปเนาะก็จากคุณวิสวิสรุตนะครับเอ่อมี
วิศรุต
DeFi ตัวไหนแนะนำในการฟาร์ม Stablecoin ไหมครับช่วงนี้
<chuckles> ส่วนตัวผมอะครับ ไม่ได้ฟาร์ม Stablecoin เลย เอ่อ ผมก็มีแบบดองไว้ใน Binance แบบเอาเท่าไรอะ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อะครับ น้อย ๆ หรือไม่ก็อีกท่าหนึ่ง อัน อันนี้ไม่ stable แล้ว แต่คิดว่า Win Rate สูง คือการ short พวก Governance Token ครับ เช่น Dodo เอ็ม
อืม
เค อาร์ Sushi ที แอล เอ็ม อะไรพวกเนี้ยครับ ลองไปดูกราฟ มันจะเป็นกราฟแบบติดลบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะ ก็คือติดลบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก All Time High นะครับ พวกเนี้ยส่วนใหญ่เป็นเหรียญที่มี Emission ปล่อยออกมาตลอดเนาะ อย่างฟาร์มเค ฟาร์ม PancakeSwap ได้เหรียญเค้ก อะไรเงี้ย เรารู้อยู่แล้วมีเหรียญใหม่มาเรื่อย ๆ ราคามันน่าจะตกไปเรื่อย ๆ Use case ไม่ค่อยดี ผมก็เลยเก็งลงอย่างเดียว แต่ก็ไม่ประมาทนะ คือแบบ คือแบบพอร์ตแตกอีก สิบ เท่า อะไรเงี้ยครับ ผมก็ว่าน่าจะ safe แต่ถ้าเอา Stablecoin จริง ๆ เลยอะนะ ตอนเนี้ยผมมีแนะนำอยู่ที่เดียวครับ คือที่ Dodo อีกที่หนึ่งแล้วกันครับ Dodo ใน Chain Aurora นะครับ ได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ แปดจุดสี่สอง ถ้าเป็น ยู เอส ดี ซี นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ อยู่ Binance Smart Chain ก็เปิด เปิดไอ้เจ้า Beefy ผมแชร์จอแล้วกันเนาะ น่าจะง่ายดี ชึบ นี่ครับ ส่วนใหญ่ผมใช้ Beefy ง่ายดีให้มันทบต้นให้ ก็ตัวเนี้ยครับของ Belt เนาะ Belt แล้วก็ สี่ Pool ตัวเนี้ยน่าจะปลอดภัย Stargate เป็น อ่า Cross Chain Bridge อันนี้ยังไม่แนะนำเท่าไหร่ F เหรียญ Frax จริงๆ เหรียญ Frax จริงๆก็ Stable Coin นะครับ แต่มันเป็น Fractional Algorithmic มันจะมีเหมือน Iron เลย คือมี มีเหรียญ เอฟ เอ็กซ์ เอส ที่เป็น Governance อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าเพิ่งเสี่ยงเลยนะครับ แต่ก็อันนี้ก็น่าจะได้มั้ง แต่ F รู้สึกชื่อเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ Biswap ก็ ก็โอเค อันนี้ก็ได้ครับ คือแบบดูดิ เราคาดหวังผลตอบแทนแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เอง แต่เนี่ยครับ ได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่า ก็พอได้เนาะ หรือ Maze ก็ได้ครับ Maze Swap อันนี้อยู่บน Polygon ก็เนี่ยครับ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็พอได้ครับ สี่จุดหก อันนี้โอนตรงมาได้แล้วนะ Polygon โอนพวก ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ตรงมาได้แล้วครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ Stablecoin ผมก็หาเยอะกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ คือเอาถ้าเอาจริงจังอ่ะ มันจะเป็น short hedge แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แล้วครับ นะ short hedge ทำได้ไหมเอ่ย ชึบ short hedge คือข้างหนึ่งเป็นเหรียญที่ไม่ stable นะครับ แล้วเราก็ใช้ future short มันลงมาซะ ทำให้ position มันเจ๊า ประมาณนี้ เนี่ยครับ ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ด้วยครับ เอ่อ อ๋อ แต่ก็ใหญ่อยู่ ที วี แอล ประมาณ สองจุดสี่ ล้าน ถ้า ถ้าเงินไม่เยอะมากก็ลองทำท่านี้ก็ได้ครับ แบ่งเงิน แบ่งเงินสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาฟาร์ม อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป short Dodo ในจำนวนที่เท่ากัน ประมาณเนี้ยครับ ก็น่าจะได้ผลตอบแทนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอได้อยู่ครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ